ครับสวัสดีครับศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ปลักไม้ลายนะครับ เป็นศูนย์เรียนรู้ที่ได้น้อมนำเอาหลักปรัชญาที่เราเพียงมาใช้กับชีวิต ในการทำเกษตรนะครับ ตรงนี้เป็นแปลง ปลูกผัก ไว้กินเองเหลือแล้วขาย ซึ่ง ผักที่เราปลูกง่ายๆโดยการเอานำดินมาใส่ถุง แล้วก็เอาก้าผักมาปลูกนะครับเราก็จะมีผักทาน โดยที่เราไม่ต้องใช้ต้นทุน สูง ตรงนี้ก็จะเป็นไก่ไข่ เน้นที่จะเก็บไข่ไว้ทานเป็นส่วนใหญ่ ก็อันแรกเลยให้มีข้าวกินก่อน
กินเองปลูกเอง
เนื่องจากว่าที่ผ่านมาเราขายเป็นข้าวเปลือกแล้ว เราเสียดุล นะ เราขายข้าวลงสีแค่โลละ7 บาท แต่ไปซื้อข้าว30 บาทกิน
นี่เราเก็บหน่อขายได้ทำพันธุ์ขายได้เนาะ
ขายพันธุ์ด้วย
อันนี้คือพันธุ์ที่เราขายแพง
แล้วก็แปรรูปได้เยอะ
อ่ะ
นะ
อันนี้เรา มีกี่พันธุ์วะเนี่ย
อันนี้มี ปักกิ่ง มีกิมซุงมีหมาจู อันนี้คือแปลงผักที่เรา หว่านแบบรวม
ผสมผสาน
ใช่แบบรวมเม็ด ก็คือคะน้ากวางตุ้งผักบุ้งผักชีผักกาดขาวผักโขมกะเพราโหระพามะเขือเปราะมะเขือพวง อะไรในนี้ก็หว่านครับนี่ก็หว่านมีผักโขมคะน้ากวางตุ้งผักชี เนี่ย 4-5 อย่างหว่านลงไปทีเดียวกันแล้วพริก ที่เราปลูกในถุงเนี่ย ปรากฏว่าปลูกพริกในถุงเนี่ยมันไม่ค่อยมีโรคไม่ค่อยมีแมลง โดยเฉพาะโรคไวรัสยอดหงิกของพริก เนี่ยแล้วต้นมันโปร่ง ต้นมันจะสูงขึ้นมา แมลงมันจะขึ้นไม่ค่อยได้เพี้ยโดยเฉพาะเพี้ย มันจะไม่ขึ้นมดมันจะไม่ขึ้นไม่พาเพี้ยไป